พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพลาซ่า
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่าวันนี้ครับเจซ่าของเราจะพาไปทานกระเพราสไตล์ hip hip ชื่อร้านว่าคาเฟ่ฮิปเตอร์จะ hip ขนาดไหนเดี๋ยวรอชมเลยนะครับ
อืม ค่ะ ส่วนไทยซ่าวันนี้นะคะ จะพาไปเจอกับร้านอาหารอร่อยหลายจังหวัดในประเทศไทยเราเลยค่ะ จะมีจังหวัดอะไรบ้างรอติดตามนะคะ
อืม ถูกต้องฮะพี่ฝนฮะถ้านึกถึงสวนดุสิตพี่ฝนนึกถึงอะไรครับ
ต้องทอฟฟี่เค้กแน่นอน
โอ้โหวันนี้มาหลากหลายหน้าเลยคือต้องพูดเลยว่าวันนี้เขายกมาทั้งสวนดุสิตเลยพี่ฝน
โอ้ นี่
จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปแซ่บกันเลยครับ
ไทยแซ่บ
อบด้วยใจ ให้ด้วยรัก กับหลากหลายเมนูเบเกอรี่ และอาหารคุณภาพดีราคาย่อมเยา จากโฮมเบเกอรี่สวนดุสิต ตำนานความอร่อยที่อยู่ยาวนานมากว่า สามสิบแปด ปี เมนูแนะนำ ทอฟฟี่เค้กสวนดุสิต ทอฟฟี่เค้กในตำนาน นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย ส่วนใครกำลังมองหาอาหารจานเดียว รสชาติอร่อย วัตถุดิบดีมีคุณภาพ แนะนำเมนูอาหารจากครัวสวนดุสิตเลยค่ะ หรือจะเป็นเมนูโบราณหาทานยาก เชิญมาลิ้มลองกันได้ที่โรงแรมสวนดุสิตเพส ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หากใครอยากต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพ ก็สามารถมาเรียนทำอาหารได้ที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติ วันนี้แซ่บพาซ่า ยกสารพัดเมนูข้าวหวานจากสวนดุสิตมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์เจี๊ยบค่ะ ผู้จัดการสวนดุสิตโฮมเบเกอรี่ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่
อาจารย์
ค่ะ สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีน้องน้ำฝนน้องป๊อปปี้ค่ะ
อาจารย์ถามถึงจุดเริ่มต้นของ
ค่ะ
ค่ะ
สวนดุสิตก่อนเลย
ค่ะ
คือเป็น coffee cake หรือเป็นขนมที่เราเห็นแบบนี้ได้ยังไงฮะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ เริ่มต้นก่อนเลยนะคะ ก็คือที่มหาวิทยาลัยมีหลักสูตรการเรียนการสอนทางด้านคหกรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในอดีตนั้นเนี่ยเด็กๆก็ทำขนมค่ะ
อืม
แล้วก็มีขนมเมื่อมันมีมากพอในห้องปฏิบัติการก็มีมาประลองลองเอาไปจำหน่ายกันค่ะ อยู่ที่หน้า
อ๋อ
โรงรถของท่านอธิการบดีนะคะ ในอดีตเมื่อ
ค่ะ
สี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
โอ้มีการเรียนการสอนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ใช่แล้วเมื่อก่อนเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็จะเริ่มจากคุกกี้เริ่มจากขนมปังก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็เจ้าทอฟฟี่เค้กก็มาเกิดขึ้น ในตอนนั้นเราได้มีการลองเอาทำสูตรขนมอะค่ะที่มีมาจากต่างประเทศเป็นแรงบันดาลใจเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าเกิดขึ้นมากลายเป็นขนมทอฟฟี่เค้กที่เนื้อเป็นมอคค่าแล้วหน้าเป็นคาราเมลที่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นส่วนประกอบค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเหมือนต้นตำรับ ใครพูดถึงนึกถึง
เออ
ทอฟฟี่เค้กก็ต้องที่สวนดุสิต
ทำทำต้องบอกว่าทำเป็นที่แรกของโลกด้วยซ้ำ
อ
นี่
ใช่ค่ะ
ืม
ที่แรกของโลกเลย
ทำไมถึงใช้เป็นมะม่วงหิมพานต์เหรอครับผมถึงอยากทราบ
ก็ในถ้าต่างประเทศเขาจะใช้เป็นเป็นเม็ดอัลมอนด์แต่ของเราก็ใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีมีทอฟฟี่เค้กต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น
อืม เออ
อืม
สูตรเนยสูตรน้ำผึ้งนะคะสูตรชาเขียวแล้วก็ปัจจุบันค่ะเรามีสูตรไข่ผำค่ะแล้วก็หน้าน้ำผึ้ง
ครับ อุ๊ย เหรอ
อยากให้น้องป๊อปปี้ได้ลองนะคะ
ไข่ผำนี่ถือว่าเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งชาวต่างชาติให้ความสนใจไข่ผำมาก
ค่ะ ที่สำคัญเขาให้สีสวยด้วยถ้าดู
อ
ๆนี่
ตรงนี้เป็นสีชาเขียว
ืม
อันนี้เป็นสีของน้องไข่ผำค่ะ
โอ้โฮ ครับผม อ้าว ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วพี่ฝนทาน Coffee Cake original เป็นยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไง?
เป็นรสชาติที่ทุกคนรู้จักดีแน่นอน คือมันจะมีความหวานแล้วก็กรอบของมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ตัวเนื้อเค้กข้างล่างจะนุ่มเลยค่ะ หวาน ๆ นิดหนึ่ง มันก็จะอารมณ์แบบเราต้องทานกับชาหรือกาแฟ
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยนะคะ จะแบบเข้ากันอย่างพอดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านอกจากเรามีขนมทอฟฟี่เค้กแล้วเนี่ยยังมีเ
อืม
ค่ะ
ค้กฝอยทองนะคะ ซึ่งมีแรงบันดาลใจจากการใช้พวกขนมหวานของไทย
อืม
แล้วก็ยังมีเค้กอื่นๆ รวมถึงคุกกี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือใช้จากขนมไทยมาผสมกันกับเบเกอรีของ
ใช
อืม
ฝรั่ง
่ใช่ค่ะ
จนกลายมาเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าฝอยทองที่อยู่ด้านหน้าด้านบนเค้กอีกทีหนึ่ง
ใช่ เมื่อก่อนก็ยังมีเค้กทองหยอด
นี่
เค้กอะไรต่างๆนะคะปัจจุบันก็ยังมีเค้กฝอยทองที่มีอยู่
อืม นี่ แล้วก็คุกกี้หลากหลายมากเลย
ใช่ค่ะ
อืม
มีประมาณไหนบ้างนะคะอาจารย์ขา
มีทั้งคุกกี้เนย คุกกี้อัลมอนด์ คุกกี้ธัญพืช คุกกี้ชีส
อืม
คุกกี้ เอ่อ ช็อกโกแลตชิพ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างค่ะ
เยอะ เยอะมาก ๆ อ
ค่ะ
โอ้โฮ คือต้องบอกว่าเยอะจริง
ืม
ๆ นะ แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ทานตัว
ค่ะ
Coffee Cake ที่เป็นไข่ผำ
เป็นไงบ้างรสชาติของคุกกี้?
ต้องบอกว่ารสชาติของไข่ผำไม่มีเลย คือไม่ใช่ปัญหาเลย
อืม
เพราะคนจะกลัวเรื่องของความเหม็นเขียวเขานิดหนึ่ง
อ๋
แต่เนี่ย
ค่ะ
อ
ไม่มีเลย แล้วที่สำคัญหอมน้ำผึ้งมาก
อา
ค่ะ
ได้คาราเมลที่ดี แล้วก็มะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาอะ มันได้ความเคี้ยวอะ
เนาะ กรอบ
ค่ะ
อร่อยอย่างที่พี่ฝนบอกกินกับชา
ๆอืม
กินกับกาแฟคือฟิน
นี
ค่ะ
่
ได้เลยค่ะ
นะ
แล้วทีนี้เห็นบอกว่าทางด้านนู้นมีที่เป็นอาหารด้วยใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นอยู่ในโซนของอะไรอะคะ?
อืม
อย่างที่บอกว่ามหาวิทยาลัยสวนดุสิตเราเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านการเรียนสอนอาหาร
เออ
ค่ะ
ครับ
เราจะมีหน่วยงานที่ hands on หรือปฏิบัติได้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีนักศึกษาทางด้านการโรงแรม เราก็
เออ
อืม
จะมีโรงแรมสวนดุสิตเพลสนะคะ
ค่ะ
นี่
โรงแรมสวนดุสิตเพลสก็จะมีห้องอาหารในโรงแรม
ครับ
ค่ะ
อาหารก็จะค่อนข้างออกมาในแนวแบบเป็นอาหาร home cook เป็น
โอ้
à la carte นะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
เอ่ออย่างเช่นนะคะ เอ่อมี เอ่อเมี่ยงคะน้านะคะ ข้าวมัน
อืม
อืม
ส้มตำ กระทงทอง เอ่อ น้ำพริกลงเรือ แล้วก็ข้าวผัดปลาสลิดค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตร เอาเป็นว่าตั้งแต่พี่เจี๊ยบเข้ามาทำงานปี
เออ
สี่สิบ เนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เป็นอาหารที่ไว้ใจได้เลยว่ารสชาติไทยๆ ทานง่ายค่ะ
นี่ แล้วก็หน้าตาสวยมาก
อืม
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟมาในแบบ โอ้โฮ เหมือนอารมณ์ชามเบญจรงค์
แล้วก็รับไปจัด catering ภายนอกด้วย ในงานที่ต้องการความสวยความงามนะคะ
ค่ะ นี่นอกจาก
โอ้
แล้วก็อร่อยด้วย
สวยแล้วยังอร่อยเนี่ย
ใช
สำคัญสุ่ดเลยค่ะ
นี่
ค่ะ
นี่คือโซนโรงแรม คือมีเมนูหลากหลายให้เลือก
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาที่ทางฝั่งนี้กันบ้างครับ
อา
ค่ะ
พี่เจี๊ยบ นี่คือโซนอะไรครับ?
เป็นอาหารจากครัวสวนดุสิต เราอาจจะสงสัยว่า
อ้อ
เอ๊ะ แล้วครัวสวนดุสิตกับโรงแรมต่างกันยังไง
อืม
ค่ะ
ทางครัวสวนดุสิตจะดูแล canteen ของมหาวิทยาลัยเมื่อ
อา
เก้าสิบ ปีที่ผ่านมาเราเป็นโรงเรียนการเรือน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการดูแลนักศึก นักเรียนประจำต่างๆ ดังนั้นอาหารที่เห็นจะเป็นอาหารที่อาหารจานเดียวบ้างอะไรบ้าง แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นอาหารที่เราทานกันอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม
นะคะ อย่างเช่นมี เอ่อ สาคู สาคูไส้หมู
ค่ะ
อืม
นะคะ ผัดไทยอันนี้ถือว่าเด็ดเลย
อืม
ข้าวคลุกกะปินะคะแล้วก็มีในส่วนของ
ค่ะ
เอ่อ ข้าวคลุกน้ำพริกผัด ผัดขิงปลาดุกฟูนะคะ
อา
แล้วก็ที่สำคัญหาทานยาก ขนมจีนน้ำพริกค่ะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวนะครับ นี่อยู่ใน แคนทีน
อยู่ใน canteen ในโรงอาหารค่ะ
ในโรงอาหารเนี่ยเหรอครับ เมนูแบบนี้เลย
เมนูแถวนี้แหละค่ะ แล้วก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
เรา canteen ต้องปิดใช่ไหมคะเราก็ทำเป็นเมนู
ค่ะ
ดิลิเวอรี่ กล่องแบบเนี้ย ส่งจำหน่ายในทั่วกรุงเทพมหานครนะคะก็
ซึ่งตอนนี้ก็ยังจำหน่ายทั่วกรุงเทพ
ยังรับอยู่ค่ะใช่
นี่ ใครอยากกินเมนูไหนของสวนดุสิตสั่งได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าในช่วงของหน้าร้อนนะคะ
นี่
ก็จะมีเมนูข้าวแช่ชาววัง
ค่ะ โอ
ใช่แต่
้ข้าวแช่ด้วย
อืม
แต่ของเราคือข้าวแช่ที่อยู่ในโรงเรียนการเรือน
ค่ะ
ก็วิจิตรพอสมควรนะคะในช่วงหน้าร้อน
ต้องมีการแกะสลัก อะไรอย่างงั้น ใช่ไหมคะสวยงาม
ใช่ค่ะ
ผมถามหนึ่งสิครับว่า
อา
อาหารที่เราได้เห็นหน้าตาแบบเนี้ย ส่วนใหญ่นี่ถูกสร้างสรรค์โดยใครเหรอครับ?
โดยทั้งนักศึกษา คุณแม่ครัวและครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
นี่
ใช่
ร่วมมือกันในการที่ผลิต
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอาหารน่าทานแบบนี้ออกมาให้เราได้เห็น
อ๋ออาจารย์ลืมบอกไปอีกเมนูหนึ่ง คุณป๊อปปี้ตรงนั้นค่ะ
ครับ
มันยังไม่ได้เปิดพระอบค่ะ
อ๋อ เปิดสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ เมนูบัวลอยค่ะ
นี่อยู่ในแคนทีนนะอันเนี้ย
น่ารัก เปิดพระอบด้วย
เออเปิดนิดหนึ่งครับนี่
ค่ะบัวบัวลอยเผือกค่ะ
ๆ ๆ
อ๋อ
เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาครับนี่ครับ
นี่ อันนี้ของเราเด็ดยังไงอะคะอาจารย์
ค่ะก็จะ
เออ
ขา
เป็นแบบว่า เรียกว่างานจัดเลี้ยงทุกงานของสวนดุสิตต้องมีบัวลอยเผือกที่มีเนื้อมะพร้าวอ่อนนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ไม่บาน
อ๋อ
ไม่ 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 ไม่บวม แต่เขาจะนุ่ม
ค่ะ
แล้วก็น้ำกะทิหวานอ่อน ๆ กำลังดีค่ะ
คือผมชอบอยู่แล้ว
โอ้โฮ
อะไรที่เป็นเผือกเนี่ยของเรื่อง
กินจังเลย
ยิ่งเรื่องชาวบ้านยิ่งชอบเลยนะครับ
อ้อเผือก
อ๋อ คนละเผือกกันนะ แต่อันนี้คือ
กำลังจะบอกว่าเผือกเหมือนกัน <chuckles> เรา
<chuckles> แต่อันนี้อร่อยจริง
ค่ะ
คือการันตีอยู่แล้วของสวนดุสิตสวน
ค่ะๆ ค่ะ
สวนดุสิตเนาะ
นี่แล้วทีนี้สำหรับคนที่แบบทำอาหารไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่อยากมีความรู้เรื่องการทำอาหารที่สวนดุสิตก็มีด้วยใช่ไหมคะ?
ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมีหน่วยงานที่ชื่อว่าโรงเรียนการเรือน
อืม
นะคะ ภายใต้โรงเรียนการเรือนจะมีศูนย์ปฏิบัติการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเปิดสอนทั้งทางด้านอาหารยุโรป อาหารไทยแล้วก็เบเกอรี่นะคะ
ค่ะ ไม่ต้องมีพื้นฐานเรียนได้ไหมคะ?
เรียนได้เลยค่ะคุณฝน แล้วก็เราแบ่งออกเป็นหลักสูตรทางด้านปริญญาตรี
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรสำหรับบุคคลภายนอกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์เลย เรียกว่า lifelong learning ใครอยากจะ
อ๋อ
อืม
มาต่อยอดความรู้หลักสูตรเริ่มต้นเพียง สอง วัน สามพัน กว่าบาทเอง สามารถมา
อืม
มาเรียนกับเราได้ แล้วก็หลักสูตรปริญญาตรีทางด้านอาหารที่น้องๆอยากเป็นเชฟ
นี่
อยากเป็นคนที่เข้าใจด้านการประกอบอาหารโภชน
เออ
ค่ะ
ศาสตร์ต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรที่มีมาเก่าแก่ก็คือคหกรรมศาสตร์นะคะ
อ
และนอกืจากนี้ตอนนี้เราเปิดหลักสูตรใหม่ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ม ค่ะ
ก็คือหลักสูตรที่ชื่อว่าภาษาและวัฒนธรรมไทย
อ๋
อ๋
นะคะ เป็น
อ
อ
หลักสูตรที่ก็น่าจะมีการเกี่ยวข้องกับการเอาเรื่องของอาหารมาพูดคุยในเชิงวัฒนธรรมไทยด้วย
ครับ นี่ ขอถามเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเมนูที่เราเข้าจะไปเรียน เราเทก
อืม
ค่ะ
คอร์ส แล้ว เมนูอะไรบ้าง ว่าแบบ เออ เรียนได้กลับไปคุณทำเป็นแน่นอน
อ๋อ ถ้าสำหรับในส่วนตัวของอาจารย์นะคะ สำหรับคนที่อยากจะไปเริ่มต้นอาชีพ
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วชอบงานเบเกอรี่ ขนมปัง คุกกี้ อันนี้ทำเป็นอาชีพได้เลย
ได้
อืม
นะคะ
เลย
ส่วนอาหารไทยเนี่ยเราจะมีเรียกว่าอาหารจานเดียว
ครับ
จะมีวันที่สอนแบบ สอง วันเนี่ย อาหารจานเดียวแบบ
รัว ๆ เลย
รัวๆเลยแล้วก็ใครที่อยากจะไปเป็นเชฟ
อืม
ค่ะ
แล้วก็สอบนะคะ เพื่อได้ใบไปสำหรับ
ไปต่อ
ยืนยันกับ
ไป
ยอด
สถานทูต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานทูตเยอรมันเนี่ย
ทำงาน ค่ะ
อืม
จะต้องมาผ่านที่มหาวิทยาลัยเราเพื่อ
อ๋อ
สอบมาตรฐานตัวของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
นี
โอ้ มีใบเซอร์
่
มีใบ cert รับรอง
รับรองด้วย
โอ้ดีมากเลยอะสำหรับ
ด้วย ค่ะ
เออ
คนที่อยากจะไปประกอบอาชีพมาได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสวนดุสิต ตอนนี้นี่อาจารย์เชิญชวนหน่อยแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะเรียน
ค่ะ
แล้วก็อยากจะมารับประทานอาหารอร่อย
อืม
ๆ แบบนี้ อยู่ที่ไหนครับ?
อ่าตั้งอยู่ที่ตรงถนนราชวิถีนะคะ
ค่ะ
อยู่ก่อนทางขึ้นสะพานซังฮีวิ่งมานะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยนะคะเราเปิดสอนทั้งสำหรับเด็กป.ตรีแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยสำหรับบุคคลทั่วไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีร้านกาแฟ
นี่
ร้านอาหารแบบนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยด้วย
ค่ะ และถ้าใครชื่นชอบเรื่องทางด้านภาษาและวัฒนธรรมก็อย่าลืมนะคะ
ก็
เรามีสาขาใหม่
นี
นี่
มากัน่ค่ะ
มาเรียนกันได้
คุณป๊อปปี้ต้องไปเรียนหน่อยนะ
ครับ อาหา
<chuckles>
เออ เรียนทั้งคู่ ทั้งอาหารทั้งก็ภาษาด้วย
คุณผู้ชมถามมาว่า ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัด
อืม
อ จะได้ทานไหมคะ?
ได้ทานค่ะ อย่างขนมเบเกอรี่ที่ที่เห็นนี่ตอนนี้เราส่งทั่วประเทศมาเป็นเวลาติดต่อกันตั้งแต่โควิดเนี่ย
ค่ะ
สามสี่ ปีแล้วนะคะ
ครับ
ทั่วประเทศได้ทานนะ
ใช่ติดต่อทาง ไลน์ แอดของ Home Bakery ได้เลยนะคะ
นี่
นี่ วันนี้ครบถ้วนครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมาก ๆ สวนดุสิตเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว วันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟังค่ะ
ครับผม ส่วนช่วงหน้าครับ เจซ่าเราจะพาไปทานกระเพราสไตล์ hip ๆ ครับ รวมถึงไทซ่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง รอติดตามเลยนะครับ พักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
ส่วนเจซ่าของเราครับจะพาไปทานกระเพราสไตล์ hip ๆ ครับ จากร้านคาเฟ่ฮิปสเตอร์ จะ hip ขนาดไหนไปชมเลยครับ
เจซ่าพาแซบ
โอ้โฮ คุณผู้ชมค่ะ กะเพราน่าทานมาก โอ้โฮ แต่ละอย่างคือดี ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้หิวแล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็หิวเหมือนกันนะ และวันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะคะ มากับใครคะเนี่ยวันนี้
เฮียแอนดี้ค่ะสวัสดีครับ
อ้าวเฮียสวัสดีค่ะ แล้วไม่ไปจัดรายการเหรอคะ วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
อุ้ย ดูด้วยเหรอ
ดูค่ะ
น่ารักมากเลยเชฟแพมนี่สมและกับการเป็นพิธีกรรายการนี้
นี่ อา แล้วยังไงคะเนี่ย เป็นเจ้าของร้านนี้เหรอคะ?
เอาแน่นอนสิคะจริงๆทำทุกอย่างลูกกำลังโตค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนี้ขายกะเพรา โอ้โฮ อ๋อ
<laughs>
นั่นน่ะสิ
ร้านนี้ชื่อว่าคาเฟ่ฮิปสเตอร์ช่วง
อ๋อ
โควิดเนี่ย
ค่ะ
ผมกับพี่ชายผมพี่โยรัชดาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำโครงการกะเพราคนจนไหนๆเราจะทำคาเฟ่แล้วขอร้านเล็กๆครัวเล็กๆให้ผมหน่อยได้ไหมเขาบอกเอาก็ลองทำดูเลยแล้วก็ไปหาสรรหาแม่ครัวมาใครที่ชอบอะไรที่เกี่ยวเรื่องกะเพราเนี่ยเพราะว่า
อา ค่ะ อืม
basic ของคนไทยคืออะไร
กะเพราคิดอะไรไม่ออกก็ต้องกะเพรา
แล้วคุณจะมาบอก นั่นไงนะครับ
แล้วนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไรคะ
หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้า บา
หกสิบเก้าบาทใส่ไข่เข้าไปหน่อยก็เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นี้เองซึ่งกะเพราทำขึ้นมาเรามีหลากหลายแบบมาก
ท เออ อา มีแบบไหนบ้างคะ?
กะเพราหมูสับกะเพราหมูกรอบเอาหมูกรอบแบบนิ่มหรือกรอบก็ได้
อ๋อ เลือกได้ด้วย
ได้หมดจะแข็งนิ่ม soft
โอ้โ ฮ
anything you want แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเด็ดเลยนี่เลยฮะข้าวผัด น้ำพริกกากหมู
กากหมูทำเองทอดเอง
ถูกต้องทำเองหมดเลยทุกอย่างแล้วก็ใส่ไข่ต้มเข้าไป
อุ๊ย
โซอร่อยมากๆโทร
มีดิลิเวอรีไหมจ๊ะ?
We have everything อยู่ด้านหน้านี้แล้วราคาก็ไม่ต่างจากมากินที่ร้านเลย
อา ขายยังไง ดิลิเวอรีเนี่ย
นี่ไงหกสิบเก้า บาท พิเศษก็ เจ็ดสิบเก้า คาเฟ่ฮิปสเตอร์ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่นะฮะเรามาได้สองทาง
อืม
ก็คือจะมีถ้ามาฝั่งศรีนครินทร์เนี่ยสามสิบแปด
ค่ะ อา อา
ถ้ามุดเป็นอ่อนนุชเนี่ย สี่สิบหก
ค่ะก็คือสองทาง
ซึ่งอยู่ตรงกลางซอยเลย
อา
หาง่ายมากเพราะว่าเราจะเป็นแบบแนวตู้คอนเทนเนอร์สีดำ
ก็คือเห็นเลยชัดเจนแต่ถ้าสำหรับใครที่อยากซื้อ
แล้วก็มีตัดด้วยสีเหลือง ชัดเจนมาก
Take away ของเขามีเป็นน้ำพริกกากหมูด้วยนะ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรเดี๋ยวนี้เลยครับ
ราคาเท่าไรกากหมู
ราคา ห้าสิบ บาท
เป็นคาเฟต้องมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มมีอะไรบ้างจ๊ะ?
นี่เลยครับ กาแฟทุกแบบที่คุณต้องการ
แต่ไปคาเฟก็ต้องมีขนม
นี่เลยครับ เราก็จะมีในส่วนของเค้กกล้วยหอม
อา ทุกอย่างร้านนี้คือน่าลองมากคุณผู้ชมค่ะให้พี่เอ็ดดี้ฝากร้านอีกนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับคาเฟ่ฮิปสเตอร์ของเราเนี่ยมีทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆนะครับ หรือว่าคุณต้องการ request เมนูอะไรพิเศษ
อืม
คุณส่งมาได้ เค้กเราก็มีอาหารตามสั่งเราก็มีกาแฟเราก็มีเรามีแม่ครัวที่ฉมังมากๆในเรื่องของการจับอะไรก็อร่อยไปหมดกับฮาไฟคาเฟ่ฮิปสเตอร์ครับ
เจ๊ให้คะแนนได้ไหม
ได้สิครับ
เจ๊ให้ สิบเต็มเลยค่ะ
เย
อร่อยมาก
้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้เป็นคาเฟ่ที่ครบเครื่องขออะไรก็ได้ ขอเพลงเขาก็ให้ได้ครับพี่แอนดี้เขามีทุกอย่างฮะคนเนี้ย
โอ้ย จริงค่ะ อะส่วนไทยซ่าวันนี้นะคะ มีร้านอร่อยที่ต้องไปลองค่ะ หลายจังหวัดเลย จะมีที่ไหนบ้างไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้ เอาใจคนที่ชื่นชอบติ่มซำชวนมาลิ้มลองติ่มซำสูตรหาดใหญ่ ที่ร้านเคียงติ่มซำ โดยที่นี่ใช้วัตถุดิบดี ทำสดใหม่ทุกวัน มีเมนูให้เลือกทานมากมาย คุณลูกค้าสามารถเลือกใส่ถาดได้ตามใจชอบ หลังจากนั้นทางร้านจะนำไปนึ่ง เสิร์ฟให้ร้อนๆ อีกหนึ่งเมนูที่ไม่อยากให้พลาดคือ ราดหน้าปลากระพง ทางร้านจะนำเส้นก๋วยเตี๋ยวไปทอดกับไข่ ตัดเป็นชิ้นๆวางในจาน แล้วราดด้วยน้ำราดหน้า และปลากระพงทอด เมนูนี้มาแล้วต้องลองเลยค่ะ ใครเป็นสายติ่มซำแวะมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลยค่ะ ต่อกันที่คาเฟ่ที่จัดเต็มทั้งเครื่องดื่ม และอาหาร ที่แคนนาบิสคาเฟ่จังหวัดนครราชสีมา คาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์เรียบง่ายสบายๆ มีที่นั่งตั้งแต่มุมส่วนตัว ไปจนถึงห้องจัดเลี้ยง โดยเมนู signature ของทางร้าน คือสารพัดยำซีฟู้ด กุ้ง หอย ปลาหมึก นอกจากนั้นยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย ทั้งข้าวผัดทะเล ทะเลผัดพริกแกง ต้มยำปลาเนื้ออ่อน หมูสามชั้นทอด ใครไปเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา แวะไปเช็คอินกันได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบทานข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆ ชวนมาชิมไก่ย่างทรงเครื่องสูตรโบราณ ที่ร้านครัวก๊ะสาวจังหวัดสตูล ร้านไก่ย่างที่ขายมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี จุดเด่นของร้านนี้ เนื้อไก่จะนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง เนื้อสุกไปจนถึงกระดูก ชุบกับเครื่องแกงสีแดงเข้มข้น รสชาติเผ็ดเค็มหวานลงตัว ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ รับประกันความ อร่อย ส่วนราคาเริ่มต้นไม้ละ สิบ บาทเท่านั้น ร้านตั้งอยู่ติดกับธนาคารกรุงเทพสาขาสตูล ใครผ่านไป แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ ปิดท้ายกันด้วยงานนี้เลยค่ะ เทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครครั้งที่สี่ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ตลาดทะเลไทยสมุทรสาคร ภายในงานจะมีสารพัดเมนูจากกุ้งมากมาย รวมไปถึงกุ้งสดตัวเป็นๆส่งตรงจากฟาร์ม ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกุ้ง และสินค้าราคาดีอีกมากมายให้เลือกช็อป คนรักกุ้งเชิญชวนมารวมตัวกันที่งานนี้เลยค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปชิมไปช็อปกันเลยค่ะ
มีแต่อาหารอร่อยให้ตามไปชิมกันทั้งนั้นเลย ตามไปกันนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ จบรายการเราไปนะครับอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ ส่วนเย็นวันนี้หนึ่งทุ่มตรงครับ
ค่ะ
นางนาคพระโขนง โอ้โห เพื่อนผมเนี่ยไปรวมตัวเล่นเรื่องนี้กันเยอะมากเลย
แต่คุณไม่ต้องเล่น
นั่นน่ะสิทำไมเขาไปไม่เรียกผมนะ
เขาไม่จ้าง
เอออ้าวอย่าพูดอย่างนั้นสิแรงมากแม่
อ่ะแต่คืนนี้ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับหวานรักต้องห้ามค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าส์สวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า